同学们好 สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องอนุบาลทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับเราชื่ออีกแล้วในวิชาภาษาจีนเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ของเราเราก็จะมาขึ้นเรื่องใหม่กันแล้วนะคะ ของสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ของสัปดาห์ที่แล้ว น้องก็พูดโอเคเหมือนเดิมเลยนะคะอ่ะที่เราซื้อบอกไปว่าจะมีคำว่าซิงชีอ่ะจำได้ไหมที่แบบเหมือนน้องสลับกันพูดอ่ะแต่สัปดาห์ที่แล้วน้องพูดถูกแล้วนะ เก่งมากเลยนี่มันเจนป้างเก่งมากๆเลยนะคะ เจนป้างเจนป้างเก่งจริงๆนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวสำหรับวันนี้ของเรานะคะ เราก็จะขึ้นเรื่องใหม่เป็นเรื่องของอะไรเอ่ยติ๊กตัก ติ๊กตักของเราจะเป็นเรื่องสีนะคะ สีภาษาจีนพูดว่าเหยียนเซอร์นะคะเหยียนเซอร์เหยียนเซอร์แปลว่าสีนะคะเหยียนเซอร์แปลว่าสี เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องสีกันนะคะ เด็กๆ你们准备好了吗พร้อมหรือยังเอ่ย准备好了吗ถ้าพร้อมแล้วตอบว่าอะไรจำได้ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วตอบว่า好了เหมือนเดิมนะคะ准备好了吗好了准备好了吗好了โอเค ถ้าเกิดว่าเราพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เรื่องสีของเรากันเลยนะจ๊ะ เด็กๆ สีแรกที่เราจะมาเรียนกันวันนี้ไปดูกันเลยนะคะว่าสีอะไรนะคะของเราก็คืออ่ะเดี๋ยวให้เด็กๆอ่านตามเหล่าชื่อนะคะหงเซ่อสีแดง หงเซ่อสีแดงอ่ะใส่ตัวอีเปียนอ่านอีกรอบค่ะหงเซ่อสีแดง หงเซ่อสีแดงอ่ะต่อไปคำที่สองที่二个คำที่สองนะคะ ไปเซ่อสีขาว ไปเซ่อสีขาวอ่ะ再来一遍อ่านอีกรอบค่ะ ไปเซ่อสีขาว ไปเซ่อสีขาวอ่ะต่อไป第三个ข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามหวงเซ่อสีเหลืองหวงเซ่อสีเหลือง大家跟老师读อ่านตาม老师นะคะหวงเซ่อสีเหลืองหวงเซ่อสีเหลือง这个是黄色是吗นี่คือสีเหลืองใช่ไหมคะหวงเซ่อสีเหลืองนะคะอ่ะต่อไป第四个ข้อที่สี่ก็คือหลานเซ่อสีฟ้า หลานเซ่อสีฟ้าอ่ะ大家跟老师读อ่านตาม老师นะคะหลานเซ่อสีฟ้าหลานเซ่อสีฟ้าอ่ะต่อไป最后一个ข้อสุดท้ายก็คือเฮยเซ่อสีดำ เฮยเซ่อสีดำเฮยเซ่อนะคะไม่ใช่เฮยเซ่อนะคะ ส่วนใหญ่อ่าคำว่าสีดำเนี่ยที่เราซื้อสอนสอนมาเนี่ยส่วนใหญ่เลยจะออกเสียงผิดเป็นเฮยเซอร์แต่เฮยเซอร์คือผิดนะคะ ปูตุ๋ยไม่ถูกนะคะ ที่ออกเสียงถูกจริงๆ จะต้องเป็น 黑色นะคะ黑色สีดำอ่ะ再来一遍อ่านตาม老师อีกรอบค่ะ黑色สีดำ这个是这个是黑色是吗นี่คือสีดำใช่ไหมคะ黑色สีดำนะคะอ่ะคำศัพท์เรื่องสีวันนี้เราจะเรียนกันแค่ห้าคำเท่านั้น 五个词นะคะ五个词นะคะห้าคำเนาะเดี๋ยวเรามาทบทวนกันใหม่我们来复习吧เรามาทบทวนกันใหม่你们准备好了吗พร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วตอบว่า好了เหมือนเดิมนะคะอ่ะ再来一遍你们准备好了吗好了โอเค我们来复习吧เรามาทบทวนพร้อมกันเลยนะคะอ่ะ第一ข้อที่หนึ่งคือ红色สีแดงถ้าเจอก็老师读อ่านตาม老师ทุกคำนะคะ红色สีแดง红色สีแดง ต่อไป白色สีขาว白色สีขาว ต่อไป黄色สีเหลือง黄色สีเหลืองอ่ะ ต่อไป อะไรแล้ว อะไรแล้ว คำที่สี่อะไรแล้ว蓝色สีฟ้า 蓝色สีฟ้า ต่อไป最后一个ข้อสุดท้ายก็คือ黑色สีดำ黑色สีดำโอเคไหม วันนี้เราเรียนคำศัพท์ห้าคำเนาะ ได้ไหมเด็กๆไม่ยากนะ แล้วก็เยอะเหรอห้าคำวันนี้ อืม ไม่เยอะแหละนะ มันเป็นคำสั้นๆ เด็กๆ ได้อยู่แล้ว เด็กๆ เก่งอยู่แล้วนะคะนี่มันเจิ้นป้างนะคะ เก่งมากเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์กันอีกรอบนะคะ我们来复习นะคะโอเค准备好了吗好了โอเคนะคะอ่ะ我们来复习第一红色สีแดง红色สีแดง第二个白色สีขาว白色สีขาว第三个黄色สีเหลือง黄色สีเหลือง第四个蓝色สีฟ้า蓝色สีฟ้า最后一个ข้อสุดท้าย黑色สีดำ黑色สีดำได้ไหมคะเด็กๆ น่าจะไม่ยากนะคะ ไม่ยากเนาะ โอเคไหมอ่ะ วันนี้เหมือนเดิมเลยของเราเมื่อเราเรียนเสร็จเราจะต้องทำอะไรคะอัดวิดีโอนะคะ ท่องคำศัพท์ห้าคำเหมือนเดิม แล้วก็อัดวิดีโอส่งเราซื้อเหมือนเดิมนะคะ เราซื้อจะดูว่าครั้งเนี้ยน้องอ่านออกเสียงถูกหรือผิด โอเคไหม อ่าครั้งที่แล้วก่อนก่อนหน้านี้ที่น้องอ่านออกเสียงมาส่วนใหญ่ก็จะถูกนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะถูกก็จะมีที่เราซื้อบอกไปในสัปดาห์ที่อ่าสัปดาห์ก่อนหน้านี้เนาะที่คำว่าซิงเชียนะคะ ก็นิดเดียวแค่นั้นเลย เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาดูกันอีกว่าเด็กๆอ่านออกเสียงคำไหนถูกคำไหนผิด ถ้าคำไหนผิดเนี่ยเดี๋ยวเราซื้อก็จะมาแก้ให้น้องเหมือนเดิมเนาะโอเคไหมคะ อย่าลืมนะคะ เรียนเสร็จแล้วก็อัดวิดีโอเหมือนเดิม ส่งลงไลน์ให้เราซื้อดูโอเคไหมคะนะคะ今天我们上到这里วันนี้เราก็เรียนกันแค่นี้ บุยบุยบ๊ายบาย เมื่อมาตาจุ๊บจุ๊บนะคะ 再见ค่ะ。